สบายดีทุกทุกคนทุกหมองทุกบอนตอนนี้ก็บรรยากาศประมาณเจ็ดโมงกับสี่สิบเจ็ดนาทีมื้อนี้นาตาลีสิมาอ่า หนึ่งยอดข่าลวกยอดข่ากินกับป่นปลานางสู่ทุนไปกันเลย ปลานางค่ะหัวเพื่อเวอร์สมหัวอัน ยังก็หัวปลาสวาย นี่เด้นางสิลอกนางสิต้มหม้อเฮาก็พดทุกคนต้มเอาลวกเอามาจังไว้ สบายดีคือเก่าตุงมองตุงบอน ลืม นางสิพาปอกหัวข่ายันบ่ทันน้ำบ่ทันทันน้ำบ่ทันในยันบ่ทันผ้าทันผล <laughs> อย่างนี้เฮียได้ตกใจแต่ย่าน อันแต่ว่าต้นเที่ยงน่ะนางสิตำลำข่าสู่กินไม่จะเผาอัน หากินเด้อ ทรงผมก็ฮักกับฮักกะโผล่ขึ้นมาแต่น้ำไปว่านแหทุกคน โอ้ยหม้อกระพุดและสิทันหรือบ่ เป็นหยังคือบ่ปอกก่อนหน้านั้นอีกทีก็บ่แล้วบ่จักปอกแล้วจักปอกให้เบิ่งเห็นเบิดคู่อันอันผู้แนวนี่แหละ มันบ่ได้ง่ายคือปอกหน่อไม้ทุกคน นี่ดิได้แล้ว มีดก็ถือมือพ่อมีด อ่ะถ้าพี่ละพร้าวน้ำพื้นน้ำไผ่เนาะทุกคน แล้วจังโยนลงถ้าถ้าอารมณ์มันก็สิบ่สู้พร้อมกันนะถากันก่อน อันนี้ยังเหลืออยู่ไว้ตำยามกลางเว้น ที่ตำกินกับกินกับใบหมักยมสุดๆทุกคน มันหัก โอ้ย ได้ก็สิได้ทุกคนปอกฟ้าว ได้สองยอด แล้วล่ะทุกคน ลำอ่อน เฮาก็สิลวกแล้วหม้อเฮาก็ปวดแฮง ลวกเอาจากสุกไว้ทุกคนเฮาสิต้มปลานำเด้ โอ้ยสปัญญาวขวมโอยคาราดอยู่บัดนี้ ปกตินั่น หนึ่งเอาก็ได้อันนี้ลำคานะ เฮาก็สิมาทาต้มปลาทุกคนบัดนี้ คือว่าหัดหูคอสะอ้อนเจ็บบัก เน็บกระดูกบ่ถือข้าวแห้ง เหน็บกระดูกมาถึงทุกคน ฮักกะมาแต่สวนแล้วก็ มาปอกอันนี้แหละมาปอกลำข่านี่ แล้วเฮาสิลวกเอาแล้วก็สิสุกแล้วสิมาต้มปลา สุกแล้วทุกคน ลากออกมา โอ๊ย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  โอ๊ย เติมถ่านก่อน เพื่อที่ได้กิน มือนางกระดำดำ ใส่หม้อน้อยจังสุกไว้มันน้อยมันลมกับหูอันนี้ทุกคน ล้างมือก่อน ใส่มะขามเปียกไปเลยครับบ่มีมะขามอันมีอยู่มะขามอัน มะขามดิบแต่ว่ามันเป็นมะขามหวานทำบ่ใส่ยามันส้มพุ่นน่ะ มะขามเปียกค่ะชุดยอดนี่เลยเนาะใส่ไปเลย น้ำมันยังบ่เดือดเดี๋ยวเพิ่นพาวแห้งใส่ไปก่อน มะขามเปียกมันจะไข่ลงไปก่อน เตรียมน้ำทาน้ำปลาเด็ก มาในก็ใส่น้ำปลาเด็กทุกคน น้ำเดือดเขาจะใส่ปลาน้ำลัง ก็เริ่มเดือดแล้วละถ่านมันละลาย มาในนาตาลีที่ใส่ปลาทุกคนใส่ละปลาก็ได้ น้ำผุดลวงๆ โอ้ย อย่ามันพุ่ง เขาบอกคนอย่ามันข้าวทุกคนที่ใส่ใบมะเขียบทุกคน มันก็คือใบอันนั้นใบซ่าใบมอนนั่นแหล้วแซ่บได้นัวใส่น้ำปลาเด็กต้มน้ำปลาเด็กก็ได้ มันเจาะพริกเขาก็สีค้างเนี่ยมันพริกขาวสุกไว้ดอกทุกคน ค้างไว้นี่แหละ เพื่อปลาสุกมันก็สิพริกก็สิแหมไปพร้อม สุกก็เลยจนน้ำใหม่เบิด เขาก็สิมาตำทุกคน ตำเลยทุกคนเอาพริกต้มปลาก็สิสุกแล้วล่ะ สามหน่วยบ่กินเผ็ด แล้วบัด ทั้งใช่ไหม เอาละพอแหลกๆยำๆมันจังแซ่บ เฮาก็สิปรุงทุกคนสุกเลย เพราะว่าไผ่ปดแห้งๆมาแหมถ่านดิมันนี่ ตำพริกแล้วเฮาก็สิเอาปลาลงทุกคน โอ้ยพวงเป็นพันเท่าบัดนี้เนาะ ปลากัดปลาใหญ่ทุกคน ปลาเนื้ออ่อน กวดให้เบิ่งก่อนเด้อเอา กวดเอา เอาบ่วงกวดเอาเนื้อมัน คุณแม่เอามาให้ปลาก็ได้ ไอ้นั่นที่ไว้หลักจูเพียยังแมลงหัวมันทุกคน มันมันได้ เอาไว้หมอก่อน ก็บ่หลายทุกคนมันนั่นมีแต่หัวมันใหญ่ย้ำหัว หัวใหญ่หัวโป มีแต่กระดูก เอาลูกหมอไว้นี่แหละนะจัง ไว้บาทเดียว เห็นอย่าบอกเอามาใกล้ๆก็บ่เห็นทุกคนค่าน้ำหมอค่าน้ำยาง ตำมาเลยมัน ป่นปลาแม่น้ำคลองปลาใหญ่ปลาแม่น้ำใหญ่ทุกคนปกติคือปลาห้วยปลาห้องมันอยู่บ่ ปลาอันแม่น้ำคลองนั่นล่ะ เอาก็ใส่น้ำลงทุกคนแล้วน้ำเนี่ยแล้วแต่ผู้มักหน่อยมักหลายก็บ่ว่ากันเด้อนักที่จะมักหลายจักหน่อย ทำนี่ได้เนาะเพื่อว่าให้มันสิคุยได้ถ้าไรมันก็คุยได้ทุกคน โอ้ก้างมันอันยังสิได้อยู่บ่ ใส่น้ำหน่อยพอได้หน่อยทุกคนเอาอีกจักหน่อย พอดีพองามนั่นล่ะ พยานคุยน้ำน้ำน้ำลายผัดคุยบ่ได้เนาะทุกคนทำนี่พอดี พอดีล่ะ เฮาก็สิมาปรุงทุกคน ใส่เกลือก่อนอันดับแรก ไม้หนึ่ง ขาดเกลือบ่ได้ทั้งเกลือเกลือก็คือเทน้ำปลาทุกคนนั่นถามว่าเฮามีน้ำปลาก็แล้วเกลือซั่นซะ อ้าวบ่วงเขาบิดข้างเดียว เป็นนัวมักหน่อยก็น้อยมักหลายก็หลายทุกคน เป็นหยังเนาะพม่าไต่นางนี่เนาะโอ้ยหมด เป็นนัวลงไปเลย ลืมต้นมักต้มมักเล่นใส่ ซีมักดูต้นหอมยังไม่ได้ใส่เด้อ แซ่บเลยทุกคน ตอนนั้นยังจางสั่งใส่เกลือจักหน่อย เบิ้งทำนี่ สูตรบ่แซ่บบ่ซ้ำจำสูตรบ่ได้ โอเคแซ่บแล้ว ถ้าก็ใส่ต้นหอมทุกคน น้ำมันกินนัวแก่ หันจางกินบ่แล้วเด้อทุกคน เฮ็ดหยังจางแค่เด่นแค่เด่นบ่แซ่บบ่นัวนั่งบ่มักในลูกนี้เด้อทุกคนเลย <laughs> กับลูกกับปัวนะกับลูกนี้แล้วกันบ่แซ่บบ่นัว ใส่ไปเลย ไอ้เปล็ดเปล็ดอยู่นี่ ต้นหอม เฮาก็สิตักถ้วยบักใหญ่โอ้ยสิได้บ่จานนำมาใส่เด้ เนาะทุกคนขี้คร้านลูกนึงไว้ไว้อยู่ใส่นี่แหละอะกระเทิดเลย เสียงหมอกับปวดเพราะหมอ อันตะกี้เขาโรงเรียนมันพนะอันยังเนาะดำคีรีปีน้อยเสพนั่นละแปลว่าจังได๋พนะอันน่ะคำทายแน่น ในหนังสือนะ เขาว่าหมู่หนึ่งหมู่หนึ่งมันโผดให้เด้ กินกับผักลวกทุกคนกินกับอันนี้ลวกแซ่บเด้อไปไปกันรับประทานกันเลยสิบ่ขวมบ่เฮ้ยนี่คือละงางละงางอยู่ เพื่อลมบัดตัวบ่ได้กินนะ แล้วแหละทุกคนง่วงหน้าง่วงหลังเปิดกล้องพะแนมแล้วคุณคือว่าคนเออ อยากกินน้ำแล้วฮ้อนๆ มาเด้อมาเด้อ จ้อนเข็นเสือใครก่อนแซ่บแห้ง ห้าลูกโดดอันนี้ทุกคน อันนี้ก่อนป่นปลาน้ำคลองมันๆเนี่ยปลาใหญ่ปลาแม่น้ำใหญ่ เข็นเสือกัน ด้วยไปน้ำ แค่ วันนี้นั่งปวดหัวหน้านั่งกับบ่สดบ่ใสทุกคน ผักหอมป้อมเป็นพวงเป็นพันความบ่นัว อืม แซ่บ ผักกระถินน้อยลืมบอก เข้ากันอำลำ ป่นปลาในกะมันอันยอดนี่ก็แซ่บอ้อ โกงขน้อยขาผัว ผู้บ่าวกามตัวน้อยตัวใหญ่ โทรศัพท์หาก็บ่รับนั่งเบิ่งโทรศัพท์คือบ่รับ ไปลองใจเฮา อืมนาทีว่าลองกัน เฮาก็มีความจำกัดคือกันเด้อ เฮาได้ตามตื้อเพิ่นมาตลอด แซ่บๆมากินทั้งจุ่ม ขออนุญาตสูตรแต่น้ำหลายโพด สดกะนัวจ้ำกะนัว อืม อืม น้ำก้าง แซ่บ อืม ก้างปลา อืม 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 ขอโทษเด้อ มันก้างทุกคนเว้ยว่าสิบ่ให้ก้างมันก้างนั่นแหละ หยิบสองเทื่อถ้าเทื่อยังบ่ได้ใจเด้อชมก็บ่ว่ากันเด้อ ความแซ่บความนัวต้องเอาหลายๆ อืม อืม แซ่บ แซ่บแฮงทุกคน อืม มาจะมาจะกินลืมเอาเวลานาที โอ้ย อืม ก้าง มักพริก ถ้าว่าถึกอกถึกใจก็กดติดตามไว้เด้อถ้าว่าคือหักคือเพลงคืออยู่สงสารพี่น้องทุกคนกดติดตามมาไว้เป็น กำลังใจเด้อสบายดีสบายดีค่ะ